สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ รู้สึกวันนี้จะบอกว่ามั่นใจในลมหายใจของตัวเองมากค่ะ เพราะว่าวันนี้ มีเคล็ดลับมาฝากค่ะ เพราะว่าใครที่ไม่มั่นใจในลมหายใจของตัวเอง อยากจะให้ใช้ยาสีฟันจอยเดนค่ะ โอ้ยจะบอกว่าตอนนี้เดินไปไหนก็เป่าให้ทุกคนดมหมดไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้น คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมว่ายาสีฟันเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ายาสีฟันสักกี่ยี่ห้อกันล่ะคะ ที่จะเหมาะกับสุขภาพปากของเราจริง ๆ นะส้มพูดตรงๆ ทุกคนเนี่ยเคยใช้ยาสีฟันมาเยอะมากๆแล้วอะแต่ยาสีฟันที่สำหรับส้มนะ เอาที่เหมาะกับคนไทยด้วยหนึ่งในนั้นต้องเป็นยาสีฟันสมุนไพรค่ะ และยาสีฟันจอยเดนเนี่ยเขาก็ตอบโจทย์เพราะว่านี่สมุนไพรเนี่ยนะ จะบอกเนี่ยชื่อจอยเดนนะโอ้เราก็ต้องบอกว่าสมุนไพรอะดูก่อนตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่ด้านหลังเขาจะบอกเลยว่าโอ้เนี่ยมีองค์ประกอบของสมุนไพรธรรมชาติ มีข่อย มีแก่นลั่นทม มีใบพลู มีใบฝรั่ง ใบหม่อนกานพลูชะเอมอบโชยอีกเยอะมากๆ ฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งยาสีฟันสมุนไพรที่คนไทยชอบ เพราะฉะนั้นส้มว่าจอยเดนทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว เราชอบด้วยเพราะว่ากลิ่นเขาดีมากๆ นอกจากมีส่วนผสมจากธรรมชาติมากมายแล้วค่ะ ประโยชน์หรือว่าเวลาที่เราใช้จอยเดนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าประโยชน์ละกันเนาะพูดง่ายๆได้อะไรบ้าง จอยเดนจะช่วยในการกระชับเหงือกนะคะคุณผู้ชม 2 เขาช่วยในการบรรเทาอาการอักเสบของแผลในช่องปากได้ด้วย 3 อันนี้แน่นอนแปรงฟันต้องสะอาดฆ่าเชื้อโรคและหอมสดชื่นค่ะ แต่ทีนี้มันยังมีแยกไปอีกคุณผู้ชม เพราะว่าจอยเดนเนี่ยเขาใส่ใจเนื่องจากว่ามีเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติอีกเยอะมากๆอยู่ในนี้ ช่วยในการทั้งฆ่าจุลินทรีย์ค่ะฆ่าเชื้อราแบคทีเรีย และบรรเทาอาการเจ็บคอได้ด้วยนะ แก้ปวดฟันลดอาการอักเสบของเหงือกได้อีกค่ะ ที่สำคัญ ช่วยกระชับเหงือกและบรรเทาอาการเสียวฟันได้ด้วย มีที่ไหนคือสำหรับส้มนะ ส้มลองมาเยอะ แต่ยาสีฟันที่จะเหมาะคนไทยแล้วเหมาะสำหรับส้มเนี่ยตอนนี้จริงๆนะส้มใช้ยาสีฟันสมุนไพรจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าส่วนตัวชอบ แล้วก็ถ้าใครที่เหมือนถูกจริตกับส้ม แล้วคิดว่าเราก็ชอบแบบสมุนไพรเพราะว่าเวลาเราแปรงสมุนไพรแล้วแบบ รู้สึกลมหายใจมันรู้สึกมันสะอาดจริงๆอะคุณผู้ชม แล้วมันยิ่งถ้าเป็นธรรมชาตินะ ในแบบสมุนไพรไทยๆในบ้านเราเนี่ยนะ ยิ่งใช้ยิ่งฟิน ไม่ว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมขาลมหายใจของเราก็ยังหอมสดชื่นตลอดทั้งวัน แต่ก็แปรงได้ค่ะ เช้าหรือว่ากลางวันบางคนถ้าไม่มั่นใจก็แปรงได้ แต่ถ้าเกิดอย่างสม่ำเสมอก็เช้าเย็นละกันวันนี้ ถ้าใครกำลังมองหานะคะยาสีฟันหมดพอดีเลย แล้วก็กำลังแบบรู้สึกว่า ไม่ค่อยมั่นใจบางทีลมหายใจของเรามันก็อาจจะไม่หอมสดชื่นเท่าที่ควรวันนี้อยากให้นึกถึงจอยเดนนะคะ อุ้ยหนึ่งหลอดใช้ได้นานมากบีบเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ยไม่รู้ใช้ได้กี่เดือนก็ไปลองดูละกันค่ะ ถ้าชอบก็ไปได้ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะ หรือว่าใครที่ รู้สึกว่าตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชัน JCM Commerce นะที่กดดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ยาสีฟันจอยเดนตอบโจทย์แน่นอนใช้แล้ว มั่นใจลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานตลอดทั้งวันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้ามาแนะนำใหม่ สินค้าดีๆของ JoinAndCoin ต้องเจอส้มเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ